กลับมาแล้วทุกคนก็เดี๋ยวนะ อันนี้มันบังไหมก็ คือเราอยู่นี้มาหกเดือนแล้วเนาะแล้วก็อย่างที่เราบอกไปตอนในในคลิปแรกๆว่า <coughs> เราอะเช่าเฟอร์นิเจอร์แค่หกเดือนเพราะฉะนั้นตอนนี้เฟอร์นิเจอร์ในห้องเราอะก็จะถูกคืนไปหมดแล้วก็จะไม่มีอะไรอยู่เลยมาดูกันดีกว่าว่าแบบเออเราซื้อเป็นยังไงเนาะซื้ออะไรบ้างแล้วก็แบบประกอบยังไงนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยเออไปดูกันเลยดีกว่าทุกคนคือเราอะสั่งของจากอีเกียก็เลยต้องมาประกอบเพราะถ้าจะซื้อเฟอร์นิเจอร์ที่เนี่ยคือแน่นอนว่าเราไม่มีรถไปขนอยู่แล้วเราก็ต้องให้เขาแบบ delivery อะเกียเป็นที่น่าสนใจสำหรับการซื้อของเพราะว่าแบบเราคิดว่าพนักงานทุกคนทุกสาขาเนี่ยจะพูดภาษาอังกฤษได้เออเราแนะนำว่าถ้าสมมติว่ายังเป็นมือใหม่ด้านภาษาญี่ปุ่นยังพูดไม่เก่งมากเนี่ยซื้อของที่อีเกียก็โอเคแต่ว่า ของที่อีเกียมันก็จะแบบ คุณภาพมันอาจจะไม่ได้ดีมากอันไหนที่คุณภาพดีอ่ะมันอาจจะแพงมากอะไรเงี้ยก็ถ้าใครมาอยู่ที่นี่แล้วไม่อยากเช่าเฟอร์นิเจอร์อ่ะลองตัดสินใจกันดูแล้วกันว่าจะซื้อหรือว่าจะเช่าหรือว่าจะอะไรยังไงถ้าเช่าก็ติดต่อ Land Housing ที่เราเคยเช่าเนาะเราว่ามันมีหลายๆบริษัทอยู่ที่ขายเฟอร์นิเจอร์อ่ะที่เนี่ยมีทั้งร้านที่ขายเฟอร์นิเจอร์มือสองก็มีแล้วก็มีเจ้าที่เป็นคล้ายๆอีเกียแต่เป็นของญี่ปุ่นเองอะไรเงี้ยก็มีอืมลองดูแล้วกันแต่วันนี้เราจะมาให้ดูว่าเราสั่งอะไรมาบ้างแล้วก็ประกอบอะไรบ้างดีกว่าเนาะเราเดี๋ยวประกอบให้ดูไปดูกันเลยเดี๋ยวเราจะให้ดูสภาพห้องตอนนี้ก่อนเนาะว่าแบบ ก่อนที่เราจะ ตกแต่งสั่งเฟอร์นิเจอร์มาใหม่เนี่ยเออเป็นยังไงก็แบบ เนี่ยเหมือนเดิมเนาะทางเข้าเสื้อผ้าของเต็มไปหมด ดูสิทุกคน รกมาก นี่ให้ดูภาพแบบ อืมกว้าง ห้องเราก็ประมาณนี้เนาะนี่ก็คือของอีเกียที่เราซื้อแบบสั่งมาทั้งหมดมีเป็นชั้นชั้นวางของมีเก้าอี้เรียน มีโต๊ะทำงานแล้วก็มีเป็นโต๊ะแบบเก็บของเล็กๆอะอะไรเงี้ยแล้วแล้วก็มีลิ้นชักอ๋อแล้วก็เตียงมีเตียงด้วยแต่ว่าเตียงยังไม่มาเดี๋ยวเตียงมาแล้วเดี๋ยวถ่ายให้ดูอีกทีเนาะตอนแรกอะจะให้แบบอีเกียเขาต่อให้เลยเนาะแต่มันเสีย ห้าพัน เยนคือค่าค่าประกอบแล้วก็บวกไปอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของค่าของของราคาสินค้านั้นๆอะไรเงี้ยซึ่งพอเราซื้อมา ห้าถึงหก อย่างเนี่ยแล้วพอต้องมาประกอบอะเรารู้สึกว่ามันน่าจะแพงเราก็เลยตัดสินใจซื้อเซตแบบ เนี่ยเซตประกอบเองของอีเกียอะไรเงี้ยเพราะว่าตอนที่เขาถามเรื่องซ่อมอ่ะไอ้ถามเรื่องประกอบอ่ะเขาจะเขียนประมาณว่าแบบหรือว่าคุณลองจะประกอบเองไหมล่ะโดยที่เรามีเซตอย่างเงี้ยขายนะเป็นเซตแบบเป็นเซตเขาเรียกว่าอะไรอ่ะไขควงอะไรเงี้ยแบบอัตโนมัติอะไรเงี้ยเราก็เลยโอเค เห็นแก่เราเราซื้อเราทำเองก็ได้เราไม่อยากเสียเนาะมาดูกันดีกว่าว่าเป็นยังไงเนาะ โอ้ยทุกคนอะแกะได้ละกว่าจะได้ คือไขควงมันเหมือนจะต้องชาร์จอะก็เลย ยังไม่ได้ชาร์จเพิ่งแกะกล่องก็เลย รอก่อนแล้วกันนะทุกคนเดี๋ยวเรามากองแกะของกันดูก่อนละกันเผื่อว่าของมันจะไม่ต้องใช้ไขควงในการติดในการประกอบเนาะ โอเค โอ้เจ็ดขั้นตอนเอง เฮ้ย ทำไมใช้ค้อนด้วยอ่ะ ตายละ I wish was not เฟอร์นิเจอร์อีเกียคือมันจะเป็นประมาณแบบเหมือนไม้อัดอ่ะ มันก็เลยไม่ได้แพงมาก แต่ว่าคุณภาพมันก็จะแบบ ไม่ได้ดีมากอะไรถ่ายคลิปไปด้วยก็เหมือนจับเวลาไปด้วยเนาะว่าแบบ ใช้เวลากี่นาทีในการทำ ดูซิ ไหนนะอันไหนด้านหน้าไหนด้านหลังเนี่ย หาวิธีใช้ได้แล้วทุกคนแบบนี้ ลอง โอ้ สุโกย อลังการอยู่ ว้าวมาก ว้าวมากว้าวมาก ที่สุด ไวที่สุด ทุกอย่างในการสร้างมันแบบ easy ไปหมดอะ ดึงแล้ว เสร็จไปหนึ่งมีฝาปิดด้วยทุกคน ที่เราเลือกซื้ออันเนี้ยเพราะว่า อีทางเนี้ยเพราะว่ามันน่ารักแล้วก็ เก็บของได้เยอะแน่นอนจะจะของทุกอย่างที่ทุกคนเห็นที่เราโชว์ให้ดูว่ามันรกมากขนาดไหนมาเก็บในนี้นั่นเอง นี่น่ารักมากทุกคน เสร็จแล้วหนึ่งอย่างเหลืออีกสี่อย่างทุกคนหนึ่งสองสามสี่ใช่สี่อย่าง เหนื่อย เรามาดูกันว่ามันใส่อะไรได้ เราจะใส่พวกแบบ นี่
คือถุงกระดาษที่เราเก็บอะเพราะว่าเราต้องแบบเก็บไว้ทิ้งพวกกระดาษอะไรอย่างเงี้ยก็กระเป๋าใหญ่ๆ
ได้อย่างเยอะของหายไปเยอะ เป็นไง
ต่อโต๊ะเลยละกันได้ ใช้โต๊ะอ่านหนังสือได้เลยทุกคน
โต๊ะน่าจะยากเหนื่อยมากทุกคนอยากแบบถอดเสื้อแต่ว่าไม่ได้น่าอาย ถอดเสื้อไม่ได้ ถอดเสื้อให้เพื่อนๆดูไม่ได้มันน่าอายโอ้กี่อย่างเนี่ย ตายละ ห้องข้างๆด่าตายแล้วแหละ อีเกียแนะนำด้วยนะว่า ไม่ควรต่อคนเดียว ในเมื่อเราอยู่คนเดียวเราก็ต้องต่อคนเดียวถูกไหม โต๊ะมันยากมาก แบบยากมาก ไม่อยากทำแล้ว ตอนนี้มันเป็นเวลาประมาณห้าทุ่มกว่าแล้วก็เลยแบบ ควรที่จะทำดีไหมเนี่ย แต่ก็อยากทำเพราะว่าจะได้โต๊ะอ่านหนังสือไง เพราะว่าจะอ่านหนังสือเพื่อที่จะสอบคันจิพรุ่งนี้เอ้ยยังไงดีนะ ทำแหละเนาะ มันคงไม่นานมากขนาดนั้นหรอก โอเค let's go สู้ๆ ก็เขาให้เริ่มจาก ต่อลิ้นชักก่อน โอเค มันคงเป็นอะไรที่ง่าย ก็เลยให้เริ่มจากต่อลิ้นชัก แหม แล้วลิ้นชักมีสองอันด้วยนะ ประเด็นก็คือตอนนี้กำลังคิดอยู่แล้วว่า ไอตอนเนี้ยประกอบเนี่ยมันก็โอเค แต่ถ้าจะย้ายห้องอ่ะ แล้ว อีกของพวกเนี้ย จะยังไงวะเนี่ย ถ้าย้ายที่ก็ต้องก็ก็จ้างเขามาขนนั่นแหละ แต่ว่าที่หลังต้องถอดประกอบออกแล้วก็ย้ายไป ซึ่ง คงปวดหัวอยู่เหมือนกัน อยู่ต่างแดนนี้เราก็ต้องสู้นะทุกคน เราจะมายอมแพ้ไม่ได้ โอเคนะ นี่เนี่ย มันให้มารวมอย่างเงี้ยไทยอ่ะเขาแยกให้หมดเลยนะทุกคนรู้ปะเขาแยกแบบ ที่สุด แยกแบบทุกอันของจริง พอมันเป็นน็อตรวมอ่ะ มันหายาก เนี่ยต้องมาเทแล้วก็หาเนี่ย เสียเวลาตอนหาเธอ ประกอบอาจจะไม่ได้ยากมาก ยากเนี่ยหาเนี่ยแหละ ดีนะมีไขควงเนี้ยช่วยได้เยอะมาก ไม่งั้นคงแบบ ไม่งั้นคงโมโหอยู่อะ แบบคงแบบ โวยวายอะ มันแค่เนี้ยแล้วก็แบบ แล้วก็เนี่ยใส่น็อตลงไปอย่างเงี้ย แล้วก็อย่างเงี้ย เนี่ยแค่เนี้ยได้แล้ว โคตรของโคตรของโคตรง่าย ทุกคน เราถอดใจกับการทำลิ้นชักแล้ว เราว่าเราจะทำอันที่มันเป็นแบบตัวโต๊ะก่อนแล้วค่อยทำลิ้นชัก เพราะว่าลิ้นชักมันทำยากมาก มันแบบ ต้องใส่ล้อเลื่อนนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย แบบโอ้ยไม่คิดว่ามันจะยากมากลูกงี้น่าจะจ้างเขาเนาะห้าพันเยน ไม่น่าเห็นแกแบบเงินห้าพันเยนเลยอ่ะ มันยากมาก เดี๋ยวมาใหม่อีกที โตได้แล้วทุกคน แบบ เหนื่อยมาก โต๊ะเรียนใหญ่หน่อย ข้างห้องน่าจะแบบ เกลียดฉันมากตอนนี้ เพราะว่า ฉันเสียงดังมากเธอ ก็ยังเหลือ ก็ยังเหลือลิ้นชักนั่นแหละ แต่ลิ้นชักมันยากมากก็เลย เดี๋ยวค่อยทำแล้วกัน ขอไปอ่านหนังสือก่อนนะทุกคน เดี๋ยวมาทำต่อ โอเคทุกคน เป็นอีกวันหนึ่งที่ เราจะต่อเฟอร์นิเจอร์ของอีเกียกันต่อ เพราะว่าเมื่อวานอ่ะ มันต่อไม่เสร็จ มันแบบมันเหนื่อยเกินเลย เสร็จแล้วเดี๋ยวให้ดูว่ามันเป็นยังไงนะห้องเราตอนต่อเสร็จแล้ว แต่ว่า อาจจะไม่ได้ดูเตียง เพราะว่าเตียงมันยังไม่มา ก็ดูเท่าที่เราประกอบไปก่อนละกัน เราต้องซื้อใหม่ทุกอย่างเลยนะ แบบว่าตู้เย็นด้วย แล้วก็เครื่องซักผ้าด้วย เดี๋ยวพาไปดูตู้เย็นก่อนดีกว่าว่ามันเป็นยังไง นี่ตู้เย็นแบบ ใหญ่โต มโหฬาร ชอบมาก ข้างบนอะ พื้นที่ข้างบนมันกว้างมาก เขาโฆษณาประมาณว่าแบบพื้นที่ข้างบนเยอะแบบวางของได้เยอะ วางไมโครเวฟวางอะไรอย่างงี้ได้อย่างเงี้ย แต่ว่าเราก็ยังไม่ได้ซื้อไมโครเวฟ เราก็ซื้อแค่หม้อหุงข้าว ซื้อหม้อหุงข้าวเนี่ยซื้อไว้นานแล้วอะไรเงี้ย ยังตัดสินใจไม่ได้ว่าจะซื้อไมโครเวฟดีไหม เดี๋ยวเครื่องซักผ้ามาแล้วเดี๋ยวค่อยไปอัปเดตละกัน เดี๋ยวเราไปต่อ เฟอร์ที่เหลือก่อน ต่อไอไอเนี้ยเสร็จแล้วเนาะ แล้วก็โต๊ะเมื่อวานต่อเสร็จแล้วทุกคน แล้วลิ้นชักก็ได้แล้ว ดูซี่แบบ อ่าดีมาก ต่อเก้าอี้กันทุกคน ด้านไหนเนี่ย ที่เคยประกอบหนักกว่านี้ก็คือตู้เสื้อผ้า อันนั้นแบบ ทำคนเดียวเหมือนกัน แบบโคตรของโคตรเหนื่อย ใครที่มาอยู่แล้วต้องการแบบความช่วยเหลือในการต่อเฟอร์นิเจอร์เนี่ย ติดต่อเราได้ ชอบต่ออะไรอย่างงี้มาก แต่ไม่รู้เก้าอี้มันจะใหญ่ไปหรือเปล่า รู้สึกเหมือนเก้าอี้มันดูใหญ่มากเลยอะเดี๋ยวขอไปประกอบก่อนแล้วเดี๋ยว ให้ดูตอนจบว่ามันเป็นยังไงดีกว่า รอแป๊บนึงนะทุกคน ยังไม่เริ่มต่อเลย ขอแวะกินขนมก่อน พอดีซื้อแบบ ซื้อไดฟูกุมา น่ากินมาก น่ากินอะขอแวะกินก่อน เป็นแบบ น่ารักไหม แบบ อืม อร่อย คือไส้มันเป็น ไส้นม สตรอเบอรี่ แต่ว่า texture มันเหมือนถั่วแดงอะก็เลยเป็นคนไม่ชอบกิน texture แบบนี้ก็เลยอะรู้สึกว่ามันแปลกๆ แต่ว่ารสชาติมันอร่อยไง มันเป็นแป้งไดฟุกุแบบมันมีความใสนิดๆอะ ดูเด็ โอเค คลิปหนึ่งทำทุกอย่างหมดเลย รีวิวขนมด้วยแล้วก็ ต่อเฟอร์นิเจอร์แต่งห้องอะไรเต็มหมดเลยเนาะ อันนี้ไส้คัสตาร์ดทุกคน คัสตาร์ดอร่อยมาก อยู่ที่เนี่ย ของหวานอร่อย ของหวานแบบน่ากินเยอะมาก แต่ว่าแบบ บางทีเราก็ต้องยับยั้งชั่งใจ เพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวเราจะอ้วนไปมากกว่านี้ ตอนนี้ก็อ้วนมากแล้ว เพราะของหวานญี่ปุ่นอะไอร้านไหนหวานก็หวานมาก ร้านไหนหวานไม่หวานก็ดันก็ไม่หวานเลย บางทีแบบ มันไม่มีตรงกลางอะก็เลยแบบเอ้ยงงปวดหัว ใส่น็อต แล้วก็ แค่นี้ แค่เนี้ยโคตรแบบโคตรง่าย เธอทุกคนได้เก้าอี้แล้วจ้า แล้ว อย่างสุดท้ายแล้วทุกคน ใส่เอกสารนะที่เป็นลิ้นชักลิ้นชักอะเดินทางมาถึง สิ่งสุดท้ายทำมาตั้งนานโคตรอุ้ยอุ้ยอุ้ยคือมันสนุกแหละ ถ้ามันทำไม่เยอะแต่พอมันทำเยอะมันก็เบื่อคนเหมือนลิ้นชักนี่แม่งจะดูเหมือนยากเหมือนกันนะเนี่ย อุปกรณ์เยอะโคตรโคตร ไม่ชอบกับการไม่ชอบการประกอบลิ้นชักเลยอ่ะแบบ เพราะเมื่อวานประกอบลิ้นชักตู้อะ โคตรยากแบบมันวุ่นวายอ่ะ ฉันเหนื่อยมาก
ทำไมมึงไม่แบบว่าชวนเพื่อนมาต่อที่บ้าน
ไม่เอาอ่ะ แค่กูคนเดียวก็เต็มห้องแล้วปะทำไมเคี้ยวดังจังอ่ะ
อยู่คนเดียวแค่ไหนมึงพูดถึงกูในคลิปบ้างดิแบบว่าเป็นตัวละครแขกอะไรเงี้ย
เป็น feel อะไรนะ
เหมือนแบบเหมือนช่องฟาโรห์อะที่มันจะชอบมีแบบว่ามีแบบแขกพี่ต่อพี่อะไรอย่างเงี้ยแต่ให้กูเป็นแบบ feel แขกรับเชิญอะไรอย่างเงี้ย
งง
แต่ช่องมึงคงไม่น่าดังปะ
อุ๊ย
งง
ทำไมพูดจาแบบนี้ล่ะเอิร์ธโอ้มันก็ต้อง
เขาไม่สนใจไงอาจจะแบบ
คู่แข่งมัน
เรา
ไม่รู้ว่า
ว่าแบบก็ทำทำไปก่อน
หรือใส่ผิดด้าน <sighs> ของมันเยอะจนแบบงงไปหมดเลยทุกคนว่าจะจะทำอะไรก่อนดีหรือก่อนทำอะไรทีหลังทำอะไรก่อนอะไรเงี้ยบายโคโรนาวัคซีนที่โรงเรียนทุกคนถ้าฉีดเองอะมันรอนานก็เลย โอเค เราไปรอฉีดวัคซีนกับโรงเรียนแล้วกัน ไม่นาน สามสิบนี้จะได้ฉีดแล้ว ได้ฉีดไฟเซอร์ด้วยทุกคน จัดห้องเสร็จแล้วทุกคน ประกอบเสร็จแล้วทุกคน ประกอบทุกอย่างเสร็จหมดแล้ว ก็จะไปดูกันว่ามันเป็นยังไงเนาะ ก็มี พวกเนี้ย ชั้นวางของเนาะ ก็ โต๊ะทำงาน ตู้เสื้อผ้า มีโคมไฟนิดนึง แล้วก็มีเตียง ก็นี่ <sighs> ก็กำลังดี คน ก็โอเคอยู่ เหนื่อยมาก ใช้เวลาทั้งหมดอะใช้เวลาทั้งหมดประมาณสองวันจัดเสร็จแล้วก็รู้สึกว่าเออห้องมันดูโล่งขึ้นดีอะไรเงี้ย ก็ ก็ไม่รู้ว่าจะเอาไอ้ไม่รู้จะเอาโปรเจคเตอร์ไว้ไหนอ่ะ คือตอนนี้ก็ไว้ตรงนี้ เพราะว่าเนี่ย ถ้าเราไว้ตรงนี้ใช่ไหม คือเตียงเราอยู่ตรงเนี้ย เวลานอนเราดูไม่ได้ไง ก็เลยแบบ <sighs> เซ็ง แต่คงต้องไว้ตรงนี้ก่อนละมั้ง